เกิดอะไรขึ้น ก็เหมือนที่โพสต์นี่ไงว่า เรื่องเกิดสองเดือนแล้วหัวตะโพสต์เห็นปะ ให้มันอีกปีหนึ่งผมจังโพสต์ก็สิว่าเรื่องเกิดอีกปีหนึ่งแล้วค่อยโพสต์อ้าวอ่านะมันก็ย้อนแย้งเห็นปะครับ
ขับต่อไปอีกสิบหกกิโลเมตร
โอ้ย งงอยู่ดอก จักตะกะป่วยมีแต่คนป่วยมาคอมเมนต์จำเป็นจังได มีแต่คนป่วยมาเมน แต่ก็มีคนที่น่ารักมาคอมเมนต์ น้องดนบอสนกไปรับมาเองกับมือ บอกเกี่ยวกับน้องดนเด้อพี่น้องเด้ออยากให้ขโมยตัวจริงเร็วๆครับผมอยากจับมันได้จริงๆมันเข่าคุกครับเข่าคุก มันกินข้าวแดงอยู่ในคุกจักสี่หาปีจังไงมันออกมาเพราะต้องมีพ้นบัตรประกันมัน มันสัวหลายเงินเจ้าภาพงานหนึ่งผมบ่มีหอดเงินใจลูกน้องครับได้จกเงินจากของมาจากกับบอสหนุ หากระแส แบบไร้ตัวตนคนทำมาหลายครั้งละคนนี้ วงเงียบเงียบ เบิ่งหนามันพี่น้อง มาเบิ่งคอมเมนต์มึงเด้อ บักฮา นี่ อยู่รถกูเด้อ กูสิบอกหากระแส ถ้าติดตามนกนะครับ บ่มีกระแสครับวงเสียงวิหกการหากระแสการสร้างกระแสคือการสร้าง ขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ แต่เสียงวิหกเป็นเรื่องเป็นราวตลอดทุกอย่างคือความจริงครับ ผมอยากบอกเลยเป็นความจริงจริงไม่มีตัวแสดงแทนครับ บ่มีกระแสจักเทียบ่โอ้บ่เป็นสร้างกระแสจักเทียครับเรื่องจริงทุกอย่างผมอยากบอกเลย เงินเสียบ้านแม่มึงตีสร้างกระแสกูถามดู มึงเงินเสียมึงสิสร้างกระแสเฮ็ดหยัง เงียบอีหยังถามก่อนว่าเงียบหยังเงียบหยังมาติดตามเพจนกพงศกรหน่อยครับ เงียบจังไหนนี่เมืองพี่น้องนู่นนี่ สองพันแปดร้อย คนนั่งเบิ่งอยู่นี่เงียบจังไหนงานเขามีคู่มือหมอลำเขาก็มีงานคู่มือ จะไม่ได้ขอร้องให้ว่าให้พักแน่ให้พักแน่อยากเข้าบ้านอยากเข้าบ้านแบบพักผ่อนหย่อนใจอย่าไปสูบตายอย่าไปหากินเหล้าเล่น ให้เจ้าของมีความสุข นะครับ เงียบจังไหนมันกระแสอาอายเน่ครับ มีการมีงานเข้ามามือละหาวงงานเงียบจังไดกับแม่เลยมึงบ่เปิดใจมึงไปติดตามวงอื่นมึงไปติดตามวงกู มึงบ่ได้ติดตามวงกูมึงก็ว่าวงกูเงียบเป็นตัว บักฮากินใส่มึง เอานี่บักนี่ล่ะนี่ นี่ ตลอดคนนี้รอบก้อนครับเป็นข้าวเรื่องสลิปปลอม สลิปปลอมโอนมาสื่อกลุ่มปิด ถ้าผมบอกเลยเด้อว่าถ้าผมน่ะบ่ลิตโตนซาดเล่านะผมเล่าเล่าเข้าคุกแล้วครับย้อนคำว่าเลือดโตนคำเดียว ย้อนคำว่าสงสารคนคำเดียวครับที่ผมเห็นบ่ลง นะครับ มึงก็แล้วมองว่ากูสร้างกระแส มิฉะนั้นนะครับ เก็บปากไว้กินข้าว อย่าเอาปากมาใส่ใจนะครับ กูเสียดายเงินที่มึงหามา มึงสิได้มาจ่ายให้กู กูฟ้องนั่น เข้าใจปะ มึงเข้าใจไหม นี่ บักยูเซอร์เนี่ย มึงเข้าใจไหม บักอะไรเนี่ย กูอ่านบ่ออก กูปึกภาษาอังกฤษ นี่ มาดูตัวเองด้วยครับ เอ้ย ออกงานคู่มื้อ ลำโพงแม่ยายหนูเปิดคือดังตึมๆ อยู่ กูร้องใส่จนเสียงไหลกูออกเบิด มึงเฮ็ดงานน่ะ มึงเก็บเงินไว้ใช้ ไว้ใช้จ่ายครอบครัวมึง ไว้ซื้อชุดดีๆ ใส่ ซื้อแนวกินแซ่บๆ กิน ซื้ออาหารดีๆ กิน เก็บเงินที่มึงใช้มาน่ะ ที่มึงหามา ที่มึงเมื่อยๆ น่ะ เอาไว้ซื้อ เอาไว้ส่งให้พ่อให้แม่อยู่เฮือนมึงใช้ มึงอย่ามาเอาปากหมาๆ มาคอมเมนต์คนแบบนี้ คอมเมนต์ไปแล้ว เขาฟ้อง เขาเสียหาย เขาฟ้องกลับขึ้นไป มื้อสุดท้ายมาแบกกระเซ้าแบนมาหากูบาดนี่ หลาย มันหลายรายแล้วเด้อ ถ้าแบกกระเซ้าแบนกับช่อดอกไม้มา กูบ่ประจานซื่อๆ มันหลายรายแล้ว ภาษาช่อดอกไม้ ช่อละสองสามร้อย ผู้ใดก็ซื้อได้ หันกูบ่เลียโตนนั่น